ตัวอย่างการกรอกข้อมูลแจ้งการหาเสียงเลือกตั้งโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ของสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้จะได้นำตัวอย่างของการกรอกข้อมูลแจ้งการหาเสียงเลือกตั้งโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ ของสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นนะครับมาพูดกันนะครับเพื่อที่จะได้เริ่มหาเสียงกันทางอิเล็กทรอนิกส์ได้เลยนะครับ ซึ่งก็ต้องไปดูระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยวิธีการหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพุทธศักราช 2563 หมวด 2 การหาเสียงเลือกตั้งโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ข้อ 8 นะครับในการหาเสียงเลือกตั้งโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ ผู้สมัคร พรรคการเมืองหรือผู้ใดแล้วแต่กรณีนะครับสามารถใช้วิธีการหาเสียงเลือกตั้งทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ ด้วยตนเองหรือมอบหรือว่าจ้างบุคคลหรือนิติบุคคลดำเนินการแทนได้ด้วยวิธีการดังต่อไปนี้ครับ นั่นหมายความว่าทั้งผู้สมัครทั้งพรรคการเมืองหรือผู้ใดก็แล้วแต่นะครับ สามารถใช้วิธีการหาเสียงเลือกตั้งทางอิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับ ไม่ว่าจะทำด้วยตนเองหรือมอบหรือว่าจ้างบุคคลหรือนิติบุคคลให้ดำเนินการแทนตนเองได้นะครับ ส่วนวิธีการนะครับมีอะไรบ้างนะครับ 1 เว็บไซต์ 2 โซเชียลมีเดีย 3 YouTube 4 แอปพลิเคชัน 5 อีเมล 6 SMS และ 7 สื่ออิเล็กทรอนิกส์อื่นทุกประเภท ข้อ 10 ในการหาเสียงเลือกตั้งโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ ให้ผู้สมัครพรรคการเมืองแล้วแต่กรณีนะครับ แจ้งวิธีการรายละเอียดช่องทางและระยะเวลาในการหาเสียงเลือกตั้งโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์รวมทั้งหลักฐานอื่นที่เกี่ยวข้องตามแบบที่กำหนดท้ายระเบียบต้องตามแบบที่กำหนดในท้ายระเบียบนี้นะครับให้ผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำจังหวัดทราบก่อนดำเนินการหาเสียงเลือกตั้งโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์เพื่อประโยชน์ในการแจ้งวิธีการหาเสียงเลือกตั้งโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ตามส่วนนี้คณะกรรมการอาจกำหนดวิธีการแจ้งทางอิเล็กทรอนิกส์หรือวิธีการอื่นตามที่คณะกรรมการประกาศกำหนดจะหาเสียงทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับต้องแจ้งผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดให้ทราบก่อนนะครับจะไปทำก่อนล่วงหน้าแล้วมาแจ้งภายหลังไม่ได้นะครับข้อ 12 บุคคลที่มิได้เป็นผู้สมัครหรือพรรคการเมืองใช้จ่ายในการหาเสียงเลือกตั้งโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์โดยมีรายการค่าใช้จ่ายอย่างหนึ่งอย่างใดดังต่อไปนี้ รวมแล้วเกินกว่า 5,000 บาท ให้ผู้นั้นแจ้งค่าใช้จ่ายดังกล่าวต่อผู้สมัครทราบทั้งนี้ให้ผู้สมัครแจ้งให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทราบ เพื่อรวมเป็นค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้ง ถ้าเกิน 5,000 ก็ต้องแจ้งให้ผู้สมัครเขารับทราบเมื่อผู้สมัครรับทราบแล้วก็ต้องแจ้งผอ.กกต.ประจำจังหวัดให้ทราบเพื่อรวมเป็นค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งนะครับส่วนจะมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะฮะ1ครับค่าจ้างจัดทำสื่ออิเล็กทรอนิกส์เพื่อใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ 2. ค่าตอบแทนในการดำเนินการไม่ว่าโดยวิธีการใดเพื่อให้ผู้ใช้บริการเว็บไซต์โซเชียลมีเดียอีเมลโปรแกรมค้นหาหรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์อื่นรับรู้ถึงการหาเสียงเลือกตั้งโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ การแจ้งตามวรรคหนึ่งก็ให้แจ้งรายละเอียดตามแบบที่กำหนดท้ายระเบียบ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะขอแนะนำวิธีการกรอกข้อมูลเพื่อแจ้งการหาเสียงเลือกตั้งโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ก่อนนะครับ ส่วนเรื่องวิธีการลักษณะต้องห้ามและรายละเอียดปลีกย่อยอื่นๆนะครับ ก็จะได้นำมาเสนอในตอนต่อๆไปนะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างการกรอกข้อมูลกันบ้างครับ นี่นะครับหนังสือที่เราจะขอแจ้งการหาเสียงเลือกตั้งทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ สำหรับอันนี้นะครับเป็นฉบับเต็มซึ่งจะมีตัวอักษรขนาดเล็กหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะตัดต่อให้แบ่งส่วนออกไปจะได้มีตัวอักษรขนาดใหญ่ขึ้นนะครับจะได้เห็นชัดนะฮะเขียนที่นะครับเราก็ใส่ลงไปฮะเราเขียนที่ไหนนะครับ วันที่เดือนพศใส่ลงไปตามจริงนะครับ เรื่องขอแจ้งการหาเสียงเลือกตั้งทางอิเล็กทรอนิกส์ ตรงนี้ในเอกสารก็จะมีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นแบบที่กกต.กำหนดนะครับ เรียนตรงนี้เราต้องกรอกนะครับผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสมมุตินะฮะจังหวัดของผมคือบานเย็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดบานเย็นสิ่งที่ส่งมาด้วยรายละเอียดเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งทางอิเล็กทรอนิกส์จำนวนกี่แผ่นนะท่านหลายแผ่นก็ตามจำนวนจริงนะของผมนี่1แผ่นก็ใส่ว่าจำนวน1แผ่น ข้าพเจ้าชื่อนายปัญญาทูบหอม เลขประจำตัวประชาชน13หลักนะครับใส่ลงไปนะครับ ทีนี้ก็กาเลือกนะครับถ้าสมัครเป็นสมาชิกสภาก็กาเลือกอันแรกฮะได้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลวังสุง จังหวัดบานเย็นเขตเลือกตั้งที่5หมายเลข5หรือถ้าท่านสมัครเป็นผู้บริหารก็เลือกอันที่2นะครับได้สมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังสุง จังหวัดบานเย็นได้หมายเลข1สมมุตินะครับก็ใส่ลงไปครับ พรรคการเมืองที่ช่วยเหลือในการหาเสียงเลือกตั้งแก่ผู้สมัครถ้ามีก็ใส่ลงไปครับจังหวัดก็คือจังหวัดบานเย็นนะครับมีความประสงค์ขอแจ้งการหาเสียงเลือกตั้งทางอิเล็กทรอนิกส์ดังนี้ กาลงไปเลยครับอันแรกครับขอใช้การหาเสียงเลือกตั้งทางอิเล็กทรอนิกส์จำนวนของผมนี่ใช้9ช่องทางนะฮะ9ช่องทาง ถ้าท่านใช้น้อยกว่านี้ฮะก็ระบุไปตามที่ท่านใช้จริงนะครับ ส่วนการเปลี่ยนแปลงการหาเสียงเลือกตั้งทางอิเล็กทรอนิกส์ เพิ่มเติมการหาเสียงเลือกตั้งทางอิเล็กทรอนิกส์ ยกเลิกการหาเสียงเลือกตั้งทางอิเล็กทรอนิกส์ถ้าจะมีขึ้นก็คงจะเป็นฉบับต่อๆไปนะฉบับนี้เราแจ้งการหาเสียงเลือกตั้งทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็บอกช่องทางไปก่อนนะครับ ตามรายละเอียดที่แนบมาพร้อมหนังสือนี้ ข้าพเจ้าขอรับรองว่าเอกสารที่เกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ยื่นมาพร้อมนี้ได้ปฏิบัติตามระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยวิธีการหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพุทธศักราช 2563 เช่นข้อ 10 เป็นต้น ที่กำหนดไว้และขอรับรองว่าเป็นความจริงจึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบ ขอแสดงความนับถือก็ลงชื่อของเราลงไปนะครับ ส่วนในตอนท้ายก็จะมีโทรศัพท์ที่ทำการของเรา โทรศัพท์มือถือของเรานะครับอีเมล อันไหนไม่มีก็ไม่ต้องใส่ลงไปนะครับ สำหรับรายละเอียดแนบท้ายหนังสือเรื่องขอแจ้งการหาเสียงเลือกตั้งทางอิเล็กทรอนิกส์ตรงนี้กกต.ไม่ได้กำหนดรูปแบบเอาไว้นะครับเราก็สามารถจะออกแบบให้สอดคล้องกับความเป็นจริงของเราได้นะครับอย่างเช่นอันนี้นะครับรายละเอียดแนบท้ายหนังสือเรื่องขอแจ้งการหาเสียงเลือกตั้งทางอิเล็กทรอนิกส์ของนายปัญญาทูบหอมผู้สมัครสมาชิกสภาอบต.วังซุงหมายเลข5เขตเลือกตั้งที่5จังหวัดบานเย็นถ้าเป็นสมาชิกสภาอบต.นะครับหรือสมาชิกสภาท้องถิ่นนะครับต้องใส่เขตเลือกตั้งลงไปด้วยนะครับ ส่วนนายกไม่ต้องเพราะใช้ตำบลเป็นเขตนะครับ ในช่องแรกก็จะเป็นที่นะเป็นที่1 2 3 4 5 6 7ช่องต่อไปก็คือช่องรายการหาเสียงเลือกตั้งทางอิเล็กทรอนิกส์ เว็บไซต์โซเชียลมีเดีย YouTube แอปพลิเคชันอีเมล SMS หรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์อื่นทุกประเภท ช่องถัดไปก็จะเป็น ที่อยู่ของช่องรายการหาเสียงเลือกตั้งทางอิเล็กทรอนิกส์ ช่องถัดไปก็เป็นการดำเนินการเองก็ทำเครื่องหมายถูกลงไปอันไหนที่เราดำเนินการเอง ส่วนทำมอบหมายให้บุคคลอื่นดำเนินการในช่องถัดไปนะครับก็ให้ระบุชื่อที่อยู่ผู้ดำเนินการแทนเรานะครับ เช่นเราอาจจะจ้างแอดมินดำเนินการแทนเราเราก็ใส่ชื่อเขาลงไปครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างครับที่1ครับ ช่องรายการก็เว็บไซต์ ที่อยู่ของช่องรายการก็คือ URL นะครับ www.krupanya.com ซึ่งผมสมมุตินะฮะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับนี่สมมุติลงไปนะครับ สำหรับช่อง เว็บไซต์นะครับ ผู้สมัครไม่ได้ดำเนินการเองนะครับได้จ้างแอดมินเป็นผู้ดำเนินการแทนนะก็ระบุชื่อลงไปในหวานเย็นเจี๊ยบเลขที่51หมู่5ตำบลวังซุงอำเภอหนองสโหนจังหวัดบานเย็น 2โซเชียลมีเดียนะครับ Facebook Page ก็ชื่อว่าปัญญาทูบหอมนะครับสำหรับ ID นะครับก็เป็น http www.facebook.com แล้วก็ / ปัญญาทูบหอมนะครับ มอบหมายให้บุคคลอื่นดำเนินการคือนายบัวขาวขาวผ่องเลขที่81หมู่5ตำบลวังซุงอำเภอหนองสโหนจังหวัดบานเย็น ที่3ลำดับที่3นะครับ YouTube ช่อง YouTube ของเรานะครับก็เป็นช่อง YouTube ของเราที่เราเปิดช่องไว้นะเช่นของผมก็คือลุงญาข่าวสาระและบันเทิง แล้วก็กาเครื่องหมายลงไปเพราะเราดำเนินการเองนะครับ แอปพลิเคชันนะครับ1แอปพลิเคชัน Line ก็ Line ID ของเราปัญญา2551เราดำเนินการเองก็กาเครื่องหมายถูกลงไปนะครับ2ชื่อแอปพลิเคชัน Instagram ID ก็ payat/hm นะเราดำเนินการเองนะครับก็ใส่เครื่องหมายถูกลงไป แอปพลิเคชัน TikTok นะครับของผมก็จะเป็นแอดปัญญา2558นะครับทำเองก็ใส่เครื่องหมายถูกลงไป ชื่อแอปพลิเคชัน Twitter นะครับ ID ก็คือแอดปัญญา th2 นะครับเราทำเองก็กาเครื่องหมายถูกในช่องดำเนินการเองนะครับสำหรับอีเมลนะครับที่อยู่ของอีเมลของเราก็คือครูยา2014@gmail.com ดำเนินการเองก็กาเครื่องหมายถูกในช่องดำเนินการเองนะครับ SMS ก็ใช้หมายเลขโทรศัพท์ของเรานะครับ ใส่หมายเลขโทรศัพท์ของเราลงไปนะครับเราส่ง SMS ด้วยหมายเลขโทรศัพท์ของเราครับสื่ออิเล็กทรอนิกส์อื่นทุกประเภทไม่มีนะครับตอนท้ายเราก็ระบุนะครับทั้งนี้ทุกช่องทางจะเริ่มหาเสียงพร้อมกันตั้งแต่วันที่1ตุลาคม 2564นะสมมุตินะครับ เวลา 8 นาฬิกาจนถึงวันที่ 27 พฤศจิกายน 2564 เวลา 18 นาฬิกาก็คือวันก่อนวันเลือกตั้งนะครับต้องไม่เกิน 18 นาฬิกานะครับลงชื่อนายปัญญาครับ ส่วนท่านใดนะครับที่จะเริ่มหาเสียงด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์แตกต่างไปกว่านี้นะครับก็ให้แจ้งไปตามข้อเท็จจริงนะแต่อย่างไรก็ตามนะในวันสุดท้ายต้องไม่เกินก่อนวันเลือกตั้งเวลา 18 นาฬิกานะครับ ส่วนรายละเอียดแนบท้ายหนังสือเรื่องขอแจ้งการหาเสียงเลือกตั้งทางอิเล็กทรอนิกส์กรณีที่มีค่าใช้จ่ายครับ รายละเอียดแนบท้ายหนังสือเรื่องขอแจ้งค่าใช้จ่ายการหาเสียงเลือกตั้งทางอิเล็กทรอนิกส์ของนายปัญญาทูปหอมผู้สมัครสมาชิกอบต.วังซุงหมายเลข 5 เขตเลือกตั้งที่ 5 จังหวัดบานเย็น สำหรับกรณีนี้นะครับเราไม่ได้ทำเองนะเราให้คนอื่นทำแล้วเรามีค่าใช้จ่ายฮะเราก็เอามาลงในช่องนี้เฉพาะที่เราให้คนอื่นทำนะครับ1นะครับเว็บไซต์นะครับ www.krupanya.com เนี่ยเราให้ในหวานเย็นเจี๊ยบเป็นผู้ดำเนินการแล้วก็ใส่ในหวานเย็นเจี๊ยบนะฮะเลขประจำตัวประชาชน13หลักบ้านเลขที่51หมู่5ตำบลวังซุงอำเภอหนองสโหนจังหวัดบานเย็น จำนวนเงินนะครับจ้างเขาในราคา 8,000 ก็ใส่ลงไป 8,000 บาทครับ2โซเชียลมีเดียนะครับ Facebook เพจชื่อว่าปัญญาทูปหอมนะครับและ FBID นะครับ https www.facebook.com/ ปัญญาทูปหอมนะครับ เราก็ไม่ได้ทำเองเราจ้างในบัวขาวขาวผ่อง เลขประจำตัวประชาชน13หลักเราใส่ลงไปนะครับบ้านเลขที่81หมู่5ตำบลวังซุงอำเภอหนองสโหนจังหวัดบานเย็น จำนวนเงินที่จ้างครับ 8,000 บาทนะครับเสร็จแล้วเราก็ลงชื่อผู้แจ้งนะครับ มีคำถามว่าการหาเสียงผ่านแอป Clubhouse ที่กำลังนิยมกันเนี่ยต้องแจ้งผอ.กกต.ประจำจังหวัดหรือไม่ Clubhouse คืออะไรครับ Clubhouse ก็คือ The Social Audio App คือแอปที่เขาใช้ ติดต่อพูดคุยกันทางเสียง ทีนี้เรามาดูเจตนาที่ต้องแจ้งว่าเพื่ออะไร ก็เพื่อดูค่าใช้จ่ายในการหาเสียง และดูว่ามีการฝ่าฝืนลักษณะต้องห้ามการหาเสียงหรือไม่ ดังนั้นนะครับการหาเสียงผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะเป็นสื่อชนิดไหนนะครับ ก็ต้องแจ้งให้ผอ.กกต.ประจำจังหวัดทราบทุกชนิดครับ สิ่งที่ท่านต้องทราบในการหาเสียงเลือกตั้งโดยวิธีทางอิเล็กทรอนิกส์ครับ 1. ผู้สมัคร พรรคการเมืองหรือผู้ใดแล้วแต่กรณีสามารถระบุชื่อรูปถ่ายหมายเลขประจำของตัวผู้สมัคร ชื่อของพรรคการเมืองสัญลักษณ์ของพรรคการเมืองลงในสื่อได้ครับ 2. สัญลักษณ์นโยบายของผู้สมัครคติพจน์คำขวัญข้อมูลประวัติเฉพาะที่เกี่ยวกับตัวผู้สมัคร พร้อมระบุชื่อตัวชื่อสกุลที่อยู่ของผู้ว่าจ้างผู้ผลิตจำนวนและวันเดือนปีที่ผลิตไว้บริเวณที่เห็นได้ชัดเจน 3. การนำข้อมูลเกี่ยวกับพรรคการเมือง หรือการนำภาพบุคคลเพื่อใช้ในการหาเสียงเลือกตั้ง จะต้องได้รับความยินยอมจากบุคคลหรือพรรคการเมืองนั้นและต้องไม่ขัดกับมาตรา 34 แห่งพรบการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพ.ศ. 2562 นะครับก็คือข้าราชการการเมืองสมาชิกสภาสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นต้องวางตัวเป็นกลาง ไม่กระทำการใดๆให้เป็นคุณเป็นโทษแก่ผู้สมัครใดนะครับประมาณนั้นนะครับ 4. อาจนำภาพผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเดียวกันมาใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งด้วยก็ได้อันนี้ก็หมายความว่าเช่นมีผู้สมัครนายกอบต.หลายท่าน เราสนับสนุนนายกอบต.คนไหนหรือว่าอยู่ในทีมเดียวกับนายกอบต.คนไหนเราก็สามารถจะนำภาพของผู้สมัครนายกอบต.ท่านนั้นนะครับ มาใช้หาเสียงของเราได้ครับอาจจะถ่ายรูปคู่กับนายกก็ได้นะครับ หรือถ้าเป็นเทศบาลก็จะเห็นได้ชัดเจนเขาจะสมัครเป็นทีมเขาจะเอารูปนายกในทีมเดียวกันและก็สมาชิกสภาเทศบาลที่อยู่ในเขตเดียวกันเนี่ยมาใช้ร่วมกันเพื่อจะได้เป็นการหาเสียงเป็นทีมนะครับอันนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นการสมัครสมาชิกอบต.นะครับแล้วมีหมู่ละคนนะครับเราก็คงไม่เอารูปสมาชิกอบต.คนอื่นนะฮะ ในเขตเดียวกันมาใส่อยู่แล้วเพราะเป็นคู่แข่งกัน และเราก็คงไม่เอารูปผู้สมัครสมาชิกอบต.เขตอื่นนะฮะเช่นเราสมัครอยู่หมู่2เราเอาสมาชิกอบต.หมู่3ผู้สมัครสมาชิกอบต.หมู่4พวกเดียวกันทีมเดียวกันมาใส่ร่วมกันเนี่ยเราก็คงไม่นำมาใส่เพราะว่าจะทำให้ประชาชนสับสนอาจจะเลือกเราไม่ถูกต้องก็ได้นะครับ ในตอนนี้ทุกท่านก็คงจะทราบกันพอสมควรแล้วนะครับในเรื่องของการปฏิบัติเกี่ยวกับการหาเสียงด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะฮะนำข้อมูลที่ได้นะครับไปใช้ประโยชน์ในการหาเสียงให้มีคุณภาพมีประสิทธิภาพเพื่อให้ท่านจะได้รับคะแนนเข้ามามากๆนะครับ
ถ้าชอบใจนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ